คือต้องทำใจครับไอ้เรื่องนี้ครับ จะให้เขามาชอบอนายกเศรษฐาทวีสินเหมือนกับเราไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ ต่างคนต่างชอบก็ถึงบอกไง คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเนี่ย ก็ผมบอกแล้วไงในเมื่อคนมันไม่ชอบจะให้ไปบอกมันไปชอบมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นพวกนี้มันจะบูลลี่เหี้ยอะไรก็ช่างแม่งเหอะสนใจตรงที่ว่านายกเราไปทำอะไรให้ประเทศนี้บ้าง ไอ้คนที่บูลลี่ไอ้คนที่พูดเอาแต่เห่าเอาแต่เห่า เอาแต่ทำลายเอาแต่แม่งสกัดกั้นผลประโยชน์ของประชาชนไอ้พวกเหี้ยเนี่ยอย่าไปให้ค่ามัน ทำไมให้ค่ามันคืออย่างนี้ผมจะบอกไว้เลยว่าทุกนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย เขาไฟเขียวหมด เส้นแข็งอย่างนี้เส้นหนาตักหนาตัก กลัวเหี้ยอะไร ให้แม่งเห่าไปเถอะนักวิชากรนักวิชาการหัวควยพวกเนี้ยให้แม่งเห่าไป ให้แม่งออกไปออกโทรทัศน์กี่สิบช่องนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เขาเส้นหนาตักเขาทำกันอยู่แล้ว ปะโท เส้นเท่าแขน กลัวอะไรเล่า ก็บอกว่าให้พวกมันเนี่ยไอ้พวกกองเชียร์เฮียหางส้มเนี่ยมึงไปเชียร์กันเลยสิบ สิบหกปียี่สิบสี่ปีมึงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็ถึงบอกชาตินี้หรือชาติหน้ามึงก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลจะไปสนใจแม่งทำเฮียอะไร ถูกเปล่า สนใจอะไรล่ะครับไม่ต้องสนใจแล้ว รออย่างเดียวรอรับนโยบายต่างๆของรัฐบาลชุดนี้ ระดับ ซี อี โอ ระดับ ซี อี โอ ขององค์กรองค์กรหนึ่งอ่ะเขาบริหารงานองค์กรเขาแม่งกำไรเป็นแสนแสนล้านไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยเขาผันตัวเองมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเซลแมนของประเทศเนี้ย มึงคิดดูเด้ ระดับเขาแล้วอ่ะจะมาเป็นแล้วมาเป็นเซลแมนด้วยอ่ะควบตำแหน่งด้วยนะจากนายกไม่พอเป็นเซลแมนระดับประเทศด้วย มีคนเดียวนี่แหละ เออเคยมีแล้วเคยมีแล้วทักษิณอีกคนหนึ่งเซลแมนระดับประเทศระดับโลก นี่ก็อีกคนหนึ่งเศรษฐาทวีสิน นี่เหมือนกัน เซลแมนระดับโลก มองไปคลับคล้ายคลับคลา ถูกป่ะ เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่นั่นก็คือแม่งความที่ประเทศไทยแม่งจะเจริญพัฒนาก้าวหน้าเหมือนในยุคไทยรักไทยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้พูดเรื่องจริง โธ่กูพูดให้แม่งดิ้นตายอย่างนี้แหละไอ้สัตว์ ก็ถึงบอกไงแม่งเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเซลแมนคนนี้จะทำอะไรที่ที่แม่งมหัศจรรย์อัศจรรย์ใจเกิดขึ้นน่ะไอ้นี่หนึ่งจุดล้านล้านหนึ่งจุดสามล้านล้านใช่ไหมหนึ่งจุดสามล้านล้านของ ในยุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาฝากฝังกันแล้วว่าเฮ้ยมึงใช้หนี้ให้กูด้วย พลเอกประยุทธ์เขาบอกเลย นี่ไม่รู้นะเห็นเขาไปคุยกันตอนชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกกันฮะ ชี้นกนูนแน่นกเขาครูจุกน่ะเห็นไหมตอนที่เขาไปเข้าพบพลเอกประยุทธ์อะเห็นไหม อันนี้ชื่นชมยินดีนะแต่ตอนที่เขาชี้ให้ดูนกชี้ดูไม้กันนะเห็นไหม โคตรน่ารักเลย แล้วก็ก็ฝากฝังกันเฮ้ยมึงดูแลเรื่องประเทศไทยนี้ด้วยดูแลหนี้สินที่กูทำไว้ด้วยนะกูก็ทำเพื่อประชาชนนั่นแหละแต่ตอนนี้มันเป็นหนี้เยอะมึงแก้ไขให้ด้วยหนี้ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเดี๋ยวเศรษฐาทวีสินจะใช้หนี้ให้ดู เดี๋ยวรอดูว่าเป็นสักสองสมัยนะสักแปดปีเนี่ยพอสักแปดปีนายกเศรษฐาอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบตอนนี้เขาหกสิบเอ็ดจ้ะเดี๋ยวเก้าปีอีกแปดปีเก้าปีก็จะเจ็ดสิบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้หนี้ให้ดูไอ้หนี้ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ยเผลอๆนี่แม่งสี่ปีแรกนี่ก็ซ้ำไป ถูกต้องไหมเผลอๆสี่ปีแรกไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยก็คนแม่งไอ้เหี้ยหัวแม่งใบอะ องค์กรองค์กรเขาแม่งบริหารมาสิบปีแม่งปีละหมื่นล้านปีละหมื่นล้านไอ้เหี้ยกำไรไอ้สัตว์ ฮะถูกป่ะ คิดอะไรเยอะไม่ต้องไปคิดเหี้ยอะไรเยอะนี่ไม่ได้อวยเศรษฐานะ แต่บอกว่าเขาต้องทำได้ <laughs> เขาต้องทำได้ ไอ้เหี้ยไม่เหมือนกับนายกทิพย์นายกกระเด้าลม ไอ้เหี้ย ไปพูดเรื่องเหี้ยอะไรไปพูดเรื่องเรือดำน้ำไปพูดเรือประมงใช่ไหมเรือประมงอะไรเขารบกันเวียดนามกับอะไรเขารบกันเวียดนามกับรัสเซียเขารบกันอะไรอ่ะเขารบกันสู้ด้วยเรือประมงเหี้ยอะไรไม่รู้ เออกูก็เลยงง แล้วมาเรื่องเหี้ยอะไรอีกพูดเป็นเป็นเป็นตูเป็นตะอะไรไม่รู้ พูดแม่งเหมือนกับคนเสียสติสิ้นสติสัมปชัญญะไปแล้วอ่ะ ไอ้นายกรถแห่พวกมึงอ่ะ เออกูกูก็ไม่เข้าใจเมื่อเร็วๆนี้ก็พูดเรื่องอะไร เหี้ย กูก็ลืมละกูก็ลืมแล้วเขาพูดเรื่องเหี้ยอะไรของเขาไม่รู้ไอ้นายกรถแห่ไปพูดเรื่องเรือประมงรบกันจะรบกับอะไรไม่รู้ถูกป่ะไอ้สัตว์ พูดละพูดสองเรื่องนี่แหละแล้วกูก็เลยงงว่าโอ้โหเหี้ยแม่งไม่ออกจากภวังค์สักที <laughs> ไม่หรอกคือแบบจริงๆไม่อยากกูไม่อยากจะพูดเลยนะไม่อยากจะพูดถึงใครแล้วไงกูอยากจะพูดถึงเรื่องนโยบายนโยบายมากกว่านโยบายของนายกเศรษฐาทวีสินไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบ กูก็ไม่อยากจะไปอะไรนะพาดพิงหรือจะไป ขยี้ใครแล้วอ่ะพอแล้วปล่อยเขาไปเถอะนะปล่อยเขาไปเถอะ นายกรถหงรถแห่อะไรพวกเนี้ยมันเสียสติมันนี่ไปแล้ว เมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรวะกูก็ลืมไปแล้วเนี่ย <laughs> กูนึกออกพอกูนึกออกแล้วกูก็ขำตัวเองไอ้เหี้ยเรื่องเรือประมงเรื่องเรือประมงกูก็เลยงง <laughs> เอ้าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม เมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม อันนี้ของจริง แชร์กันไปคนละหนึ่งแชร์ กูอยากให้คลิปนี้แชร์ไปถึงโฆษกพรรคก้าวไกลเพชรกรุณด้วยเพชรเพชรกรุณพล คืออย่างนี้ แชร์กันไปเลยแชร์กันไปกูอยากให้ถึงเรื่องนี้ถึงโฆษกพรรคก้าวไกลด้วยแล้วใครที่จะเสนอหน้าออกมาตอบแทนอะไรไอ้เรื่องคุกคามทางเพศมึงมึงออกมาเลย อ่ะกูอยากจะรู้ไม่อยากจะรู้ไง อยากจะรู้ความโปร่งใสก็ไหนบอกว่าพรรคนี้ตรวจสอบได้โปร่งใสหมด คือพูดง่ายๆเรื่องของคุกคามทางเพศและคุกคามประชาชนตอนนี้แม่งเป็นกระแสที่หายเลย เกี่ยวกับสสในพรรคก้าวไกลเอาสสนะเป็นบุคคลบุคคลไปนะไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะ เป็นแต่เป็นสสในพรรคก้าวไกลกูขอเป็นตัวตัวไปแล้วกันเป็นบุคคลบุคคลไป ไอการกระทำเยี่ยงเนี้ยไอการกระทำแบบเนี้ยไม่ว่าจะโดนขุดในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่จะตบตีเมียใจเหี้ยอะไรก็แล้วแต่เถอะไอเรื่องทำร้ายทางเพศหรือคุกคามทางเพศเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประชาชนคนไทยเขารับไม่ได้หรอกครับ ยังไงประชาชนคนไทยก็รับไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงพรรคก้าวไกลนะแต่พูดถึงสสในพรรคก้าวไกล เอาเป็นคนๆไป ไอ้สสเขตนั้นไอ้สสเขตนั้นเขตนี้และล่าสุดนี่มีอีกแล้ว ล่าสุดแม่งก็มีอีกแล้วที่ฝั่งธน คุกคามทางเพศ นะคุกคามทางเพศหญิงสาวถึงสามคนเฮ้ย โอ้แปลว่าไอ้เฮียนี่เงียนมาก ไอ้เฮียนี่ต้องเงียนมากๆเลยผมไม่รู้หรอกผมไม่รู้จักชื่อ แต่ผมรู้แล้วว่าเป็นสสนะครับสังกัดพรรคก้าวไกล คือพูดง่ายๆเรื่องเงียนเรื่องหีเรื่องแตดเนี่ยสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเก่งจริงๆแม่งโดนขุดจนได้ไม่ใช่ว่าอะไรนะไม่ใช่ว่าแสดงความบริสุทธิ์นะมึงปิดปากเงียบมาตลอดจนเหยื่อจนเหยื่อของมึงออกมาเปิดปากเอง ผมก็จะบอกว่าคุณวิโรจน์ด้วยสสวิท่านสสนะท่านวิโรจน์นะผมก็จะบอกว่า พรรคสสของท่านเนี่ยไม่ได้หรือพรรคของท่านเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบง่ายๆนะ คือคนที่เขาโดนคนที่เป็นผู้เสียหายนะเขาเขาเปิดเผยเองไม่ใช่ตัวท่านเองไม่ใช่ตัวสสเองอันนี้บอกไว้ก่อนเห็นไปพูดปาปาว่าพรรคก้าวไกลสสตรวจสอบได้ทุกคน แสดงความโปร่งใสก็เลยมีเรื่องอย่างนี้ให้เห็นเยอะนั่นไง สรุปว่าจะมีแต่เรื่องหีเรื่องแตด จะมีแต่เรื่องคุกคามทางเพศอย่างเดียวหรือยังไง ไอ้หนึ่งหนึ่งสองก็ว่ากันไปก็ข้ามกันไปแล้วแต่พออย่างนี้มาโอ้โหแต่ละสสแต่ละตัวแต่ละคนแม่งเก่งเรื่องนี้จริงๆไอ้ที่ปาจีนก็ยังไม่จบก็ออกมาแถหน้าด้านๆเฮ้ยตกลงนี่เรื่องแบบนี้ เรื่องตีเมียเรื่องเฮียอะไรพูดง่ายๆมึงสมาชิกมึงลาออกจากพรรคมึงเสร็จปุ๊บมันจบเลยใช่ไหมมันไม่มีอะไรต่อเนื่องเลยไม่ออกมาขอโทษไม่ออกมาอะไรเลย ไม่ว่ามึงจะคุกคามประชาชนไม่ว่าคุกคามประชาชนมึงก็บอกว่าเจ๊เจี๊ยบอมรัตน์ลาออกแล้วจบไปอย่างนั้นเหรอ มึงบอกว่าออกมาแถลงแล้วออกมาแก้ต่างแล้วออกมาแก้ตัวแล้วขอโทษจบไปอย่างนั้นเหรอ คือมึงกำลังสร้างบรรทัดฐานเหี้ยอะไรกันอยู่ อันนี้กูต้องบอกว่าสสบางคนนะของพรรคก้าวไกลไม่ได้ผมไม่ได้หมายเหมาว่าพรรคก้าวไกลไม่ดี ผมกำลังบอกว่าสสบางตัวสสบางคนทำไมมึงไม่พอเวลามึงเรียกร้องคนอื่นมึงตรวจสอบคนอื่นมึงตรวจสอบได้แต่เวลาอย่างนี้มึงทำไมถึงไม่ให้สสของพรรคมึงออกมาแถลงออกมาแก้ข่าวหน่อยและเอาจำเลยออกมาเอาเอาจำเลยออกมาเอาเอาผู้เสียหายออกมาคุยออกมาเคลียร์ให้ประชาชนก็เข้าใจ แต่สุดท้ายกลับกลายว่าต้องให้เพชรกรุณพลออกมาแถลงเอ้ยถ้าผิดก็ฟ้องไว้สิถ้าผิดก็ฟ้องฟ้องไว้สิตั้งทนายสิเฮ้ย มันทุเรศ มันทุเรศ อันนี้พูดตรงๆอันนี้ไม่ได้โจมตีนะอันนี้พูดตามเนื้อผ้า พูดตามเนื้อข่าว ผมไม่ได้จงเกลียดจงชังพรรคก้าวไกลนะ กูกาหนึ่งใบด้วยซ้ำไป แต่ณตอนนี้ณเวลานี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลเอาละสสดีๆสสที่มีสามัญสำนึกสสดีๆก็มีเยอะ ไงไม่ออกมาพูดบ้างเล่า อะไรที่มันเป็นเนื้อร้าย อะไรที่มันสมควรจะตัดก็ตัดทิ้งแม่งเลยทำแม่งร้ายทั้งห้านิ้วก็ตัดแขนแม่งเลย กลัวหาอะไรเล่า สมัยหน้าจะได้แลนสไลด์ไง ปล่อยให้เรื่องสสคุกคามสุภาพสตรีคุกคามผู้หญิงคุกคามทางเพศอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆให้ข่าวอย่างเงี้ยออกมาอยู่บ่อยๆเนี่ยมันน่าเกลียดป่ะ มันน่าเกลียดหรือเปล่า ก็ถามมันเป็นคำถามมันเป็นคำถามที่ตั้งคำถาม ว่าจริงหรือไม่ จริงหรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วออกมาแถลงให้เขาฟังประชาชนก็อยากจะรู้ ไม่ใช่แม่งนั่งเงียบเป็นพระเห็นชี เงียบปาก เห็นเก่งกันจังเลยสสพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาแถลงกันมั่งยิ่งเป็นสุภาพสตรียิ่งต้องออกมาพูดสสที่เป็นสุภาพสตรีมึงต้องยิ่งออกมาพูดด้วย มึงต้องออกมาบอกว่าเฮ้ยร้องมึงต้องร้องเลยว่าในพรรคเนี่ยเฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง มึงต้องยิ่งร้องที่เป็นผู้หญิงอะสสผู้หญิงมึงต้องออกมาพูด เอาความจริงเขาว่า ไม่งั้นตายห่าเลยสภาพอย่างนี้แล้วมึงบอกจะไปแลนสไลด์สมัยหน้าโธ่ มึงจบแล้วก้าวไกลพรรคก้าวไกลจบเลยนะ แล้วสมัยหน้าพวกมึงจะได้เป็นสสกันอีกหรือเปล่าถ้ามึงนั่งเงียบกันอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย กองเชียร์ส้มมึงเอ๊ะมั่งมึงเอ๊ะหน่อย ไม่ใช่บอบอกว่าเฮ้ย ก็ผู้หญิงไปให้ท่าเล่นเล่นท่าเล่นทางให้เขาเอง เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงกองเชียร์หัวควาย ไอ้สัตว์ มึงไปพูดอย่างนี้ได้ไง แต่ละคนที่เขาเป็นผู้เสียหายเป็นอาสาสมัคร เป็นหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลนะเว้ย เขาไม่ใช่กะหรี่ไอ้เหี้ย กองเชียร์หัวควายพวกนี้ก็พูดออกมาได้ไอ้สัตว์ สรุปนี่ความเงียนความเงียนทำให้สสพรรคนี้เป็นอย่างนี้เหรอ เหรอ กูถามแรงนะ กูถามแรงนะกูไม่ได้ด่าเนี่ยเนี่ยกูกูถาม ไล่พวกที่เฮี้ยหางส้มที่เชียร์อยู่เนี่ยมึงก็เชียร์มึงเห็นด้วยไอ้สัตว์ มึงเห็นด้วยอย่างนั้นเหรอ กูนี่ไม่เคยเห็นด้วยเลยนะสสเพื่อไทย ไปซื้อบริการเด็กสิบสี่กูก็ด่า กูก็ด่า อดีตสสอดีตผู้สมัครหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่สระบุรีกูก็ด่าเห็นไหมกูก็ด่า ไม่ใช่ไม่ด่า มึงคือบุคคลสาธารณะ มึงคือคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองมึงคือคนที่ประชาชนเลือกมึงเข้าไปทำงานในสภา ไอ้สัส ถ้าปล่อยให้มีเรื่องอย่างนี้แล้วก็แล้วไม่ออกมาพูด ไม่ออกมาชี้แจงแล้วก็ปล่อยให้แต่โฆษกออกมาโกหกไปวันๆและอย่างนี้เหรอ ก้าวไกลจะได้แลนด์สไลด์ สมัยหน้าเดี๋ยวมีหาเสียงเดี๋ยวมึงก็ไปหาคุกคาม สมัยหน้ามีหาเสียงเดี๋ยวมึงก็ไปคุกคามเขาอีกอย่างนั้นเหรอ โธ่ไอ้เหี้ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วใช่ไหมนี่คำถามนะมันเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหม อ๋อเกี่ยวอะไรกับกูนะเหรอกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงกูเพียงจะบอกว่าสสพรรคก้าวไกลกระทำตัวแบบเนี้ยพวกมึงชอบพวกมึงเชียร์ ไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับกูเลยเรื่องนี้มึงหีกับควยของพวกมึงไม่เกี่ยวกับกูเลย มึงเอาลูกสาวไปหาเสียงกับสสพวกนี้นะแล้วให้สสพวกนี้คุกคามทางเพศลูกสาวมึงหรือคุกคามทางเพศเมียมึงไอ้เหี้ย เอาดิ แล้วมึงก็อยู่เฉยๆเลยดีใจสสพรรคก้าวไกลคุกคามทางเพศลูกสาวกูดีใจเอาเลยไอ้สัตว์ หัวควย หัวควยไอ้เหี้ย อย่ามาพิมพ์หัวควยอย่างนี้ไอ้สัตว์ อย่ามาพิมพ์หัวควยแบบนี้มึงให้แม่มึงไปหาเสียงนะหัวคะแนนธรรมชาตินะ แล้วให้สสพรรคก้าวไกลไอ้พวกเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยที่มีคดีอยู่เนี่ยที่มีเรื่องราวอยู่เนี่ย คุกคามทางเพศเมียมึงเลยคุกคามทางเพศลูกสาวมึงเลยไอ้สัตว์เอาเลย ไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับกูหรอก กูมีหน้าที่ขยี้พวกมึงไง กูขยี้พวกมึงได้ทั้งวันน่ะ ไอ้เหี้ย พิมพ์มาหัวควยไอ้สัตว์เป็นไงล่ะ มึงให้แม่ให้เมียมึงให้ลูกสาวมึงไปเลยไปเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้กับสสพรรคก้าวไกล แล้วให้มันคุกคามทางเพศลูกเมียมึง แล้วมึงก็นั่งเฉยดีใจเฮ้ยลูกสาวกูโดนคุกคามทางเพศเว้ยไอ้เหี้ยดีใจว่าสสพรรคก้าวไกลคุกคามทางเพศลูกสาวกูคุกคามทางเพศเมียกูนี่นี่นี่เห็นนิ้วกูไหมเนี่ยเห็นนิ้วกูไหมไอ้สัตว์ เหี้ยมึงดีใจไงไอ้สัตว์ โอ้คุยมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู เรื่องของพวกมันเรื่องระยำตำบอลกูยกให้เลยกูไม่เกี่ยวกับกูหรอก แต่กูจะบอกว่า สมัยนี้ เรื่องราวแบบนี้ถ้าพวกมึงยังยอมรับกันได้ พวกมึงเลวระยำ ไอ้สัตว์กองเชียร์หัวควยอย่างพวกมึงเนี่ยนี่แหละกองเชียร์อย่างพวกมึงนี่แหละทำให้พรรคก้าวไกลเสื่อมกูจะบอกไว้ให้ แล้วมึงดูแต่ละตัวเนี่ย ไว้กำหนัดทั้งนั้น มึงจะออกมาเถียงอะไรกูวะมึงออกมาพูดดิไม่ได้ให้มาเถียงนะให้ออกมาพูด ว่าความจริงมันคืออะไรแบบไหนอะไรยังไงมันจะได้แก้ต่างกันไม่ได้ ไม่ใช่แม่งปล่อยให้มีแต่เรื่องไอ้เหี้ยชู้สาวมีแต่เรื่องแม่งตบตีเมีย แม่งนับวันนี่แม่งโอ้โห ข่าวข่าว เละเทะเลอะเทอะไปหมด นี่เหรอ ใช่ครับมันไม่ใช่เรื่องของกู แต่มึงก็ไปเลยเด้ไปเลย ให้ลูกเมียมึงสมัยหน้า สมัยหน้าปีเจ็ดศูนย์น่ะ พอเลือกเข้าเข้าเวลาเลือกตั้งก็ปั๊บมึงก็ให้หวยในธรรมชาติมึงไปเป็นอะไรผู้ช่วยหาเสียงเลยสสพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเขตไหนหกเขตเนี่ยไปเลยครับ แล้วมึงก็บอกด้วยคุกคามเมียผมที คุกคามทางเพศลูกสาวผมทีไอ้สัตว์ ไอ้พวกเหี้ย คุยหัวคุยไอ้เหี้ยกองเชียร์อย่างพวกมึงไงไอ้เหี้ย ก็ถึงบอก ความผิดแม่งต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ไอ้เหี้ยแม่งทำผิดคุกคามทางเพศออกมาขอโทษจบจบ คุกคามประชาชน แม่งจบ ตบตีเมียลาออกจบ ไอ้สัตว์นี่บรรทัดฐาน ผิดก็ว่าไปตามผิด แล้วอย่างนี้มึงจะบอกว่า ชัยธวัฒน์ตุลาธนเขาจะมาบอกว่าเฮ้ยสมัยหน้าเดี๋ยวเราจะเฟ้นหาสสที่มันดีที่มีคุณภาพ เข้ามาเป็นตัวแทนเป็นสสของพรรคก้าวไกลเอ้ย แค่ยุคนี้สมัยนี้มึงยังไม่เคลียร์ไม่จัดการเลย แค่ยุคนี้สมัยนี้มึงไม่เคลียร์มึงไม่จัดการแล้วมึงจะเอาอะไรเอาอะไรไปสู้เขา แล้วที่แหกปากเปล่าเปล่าเปล่าอ่ะ ว่าจะแลนสไลด์ เพื่อไทยจะสูญพันธุ์ไอสัตว์หายแล้ว เออแล้วกูถามหน่อย อีเด็กที่บอกว่าที่มันออกมาเต้นนะจำได้ไหมตอนที่สสพรรคประชาธิปัตย์ มีข่าวคุกคามทางเพศใครอ่ะ แล้วก็อีพวกเด็กพวกเนี้ยออกมาเต้นอ่ะสีดาลุยไฟอ่ะเฮ้ยสีดาลุยไฟออกมาเต้นที่หน้าพรรคก้าวไกลหน่อยเว้ย สีดาลุยไฟ ออกมาเต้นที่หน้าพรรคก้าวไกลหน่อยตึกไหนวะ หรือมึงไปเต้นตรงตึกไซสมิธก็ได้ไป เอาเลย ออกมาเต้นหน่อยเห็นไม่มีหัวไม่มีหัวออกมาเลย นักคุ้มครองสิทธิ์ นักสิทธิมนุษยชนออกมาหน่อย ไม่เห็นออกมาพูด เฮียไม่เห็นออกมาพูดเลย ออกมาหน่อยดิ ออกมาเต้นน่ะอะไรนะเต้นอย่างเงี้ย อะไรล่ะเพลงเฮียอะไรไม่รู้สีดาลุยไฟอ่ะออกมาหน่อย มึงไปเต้นที่พรรคก้าวไกลด้วย ออกบอกให้มันออกมารับผิดชอบ คุกคามลูกเมียชาวบ้านเขาอะ คุกคามทางเพศลูกเมียชาวบ้านเขาออกมา ให้มันออกมาแถลงเอาให้มันออกมาพูด ล่าสุดเนี่ยที่ฝั่งธน มาอีกแล้ว แต่ไอตัวนี้ร้ายหน่อย แม่งเล่นสามคนเลยทีเดียว <laughs> ไอ้สัตว์แม่งเล่นสามคนเลยทีเดียว ก็เลยงงว่าเฮ้ยมึงโอ้โหเงี่ยนขนาดนั้นเชียวเหรอวะ งี มึงงีขนาดนั้นเลยเหรอเงี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอ แม่ เอาตรงๆนะ เป็นกูกูซื้อกิน ไม่ได้สนับสนุนอะไรหรอกแต่เป็นกูกูจะซื้อกิน มันจบจ่ายแล้วจบ ไอ้สัตว์ ไม่ต้องไปโอ้โห ไปนั่งจีบไปนั่งส่งข้อความโน่นนี่นั่นน้องอย่างงู้นน้องอย่างนี้เอาดีโด้ไหมเอาควยปลอมไหมอะไรเงี้ยไม่เอากูไม่กูไม่คุย ไอสัตว์ทั้งเงี้ยนทั้งหงีแม่งไปซื้อแดกเลย ไอ้เหี้ย มันจะเป็นเหี้ยอะไรไป แอบเมียไปดิ ขอเมียไปดิ เฮ้ยวันนี้เงี้ยนอยากไปเอานอกบ้านขอวะรอบนึงเออไอ้กูพูดตรงๆนี้แหละ ไอ้สัตว์ไม่ใช่อะไรแม่งดู แม่งต้องไปคอยอาศัยทาง แพลตฟอร์มนู้นแพลตฟอร์มนี้แล้วแชทหาแล้วโน่นนี่นั่นกับเขา หรือไม่ใช้ความไว้ใจอ่ะ คือพูดง่ายๆการที่จะคุกคามใครสักคนนี่แม่งนะ แปลว่าเด็กคนนั้นคนคนนั้นต้องไว้ใจมึงเลยนะ เขาไว้ใจมึงอ่ะ เขาไว้ใจว่ามึงเป็นจะเป็นผู้สมัครผู้สผู้ว่าที่ผู้สมัครสสอ่ะแล้วเขาเขาไว้ใจมึงอ่ะแล้วก็ไปหาเสียงช่วยมึงอ่ะ ถูกป่ะ มันเกิดความไว้ใจนะเว้ยแต่มึงไปทำกับคนที่ไปไปช่วยมึงเหรอ มึงไปทำกับน้องๆเด็กๆที่เขาช่วยมึงหาเสียงเนี่ยนะ หรือมึงไปทำกับคนที่เขาไว้ใจมึงเหรอลูกเมียใครมึงก็ไม่สนเหรอ ใช่ใช่ไหมฮะ มันต้องคิดอย่างนี้ครับโอ้ยเฮียถ้าเป็นลูกกูนะไอสัตว์ตั้งแต่วันแรก ถ้าเป็นลูกสาวกูแล้วโดนอย่างนี้มึงมึงตั้งแต่วันแรกด้วยไอ้เฮียมึงจะได้เป็นสสหรือเปล่าไอสัตว์จะบอกไว้ให้ แต่กูรู้นะ นี่ลูกกูไม่รู้ไงลูกกูไม่บอกไงใครจะไปบอกไอ้เฮียก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงจะไปบอกได้ยังไงอ่ะ ผู้หญิงจะไปบอกได้ไง ถูกป่ะ เด็กมันก็อายดิ พอนานๆไปเฮ้ยอ้าวมันมีเพจมันมีคนที่จะช่วย support มันอยู่มันก็เลยออกมาพูด ไม่ใช่ว่าอะไรนะไม่ใช่ว่ามึงตรวจสอบไม่ได้นะพรรคก้าวไกลไม่ใช่ว่าสสพรรคก้าวไกลตรวจสอบไม่ได้นะคือมึงปิดปากเงียบแต่ทีเนี้ยคนผู้ที่เสียหายเขาออกมาเปิดเผยเองไอ้เหี้ย ก็เอาออกมาตรวจสอบให้ออกมาตรวจสอบเลยจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าความจริงคืออะไรนี่กูก็รอเนี่ย รอจะแถลงแม่งทั้งหกคนเนี่ย ห้าหกคนเนี่ยสสอะไรที่แม่งไปคุกคามทางเพศคุกคามประชาชน โฆษกรัฐโฆษกพรรคก็ออกมาพูดหน่อย ฝากถึงฝากถึง อยากให้ออกมาพูดหน่อยเรื่องนี้ แล้วยิ่งเป็นสสผู้หญิงด้วยสสผู้หญิงควรจะออกมาพูดเรื่องนี้นะครับออกควรจะออกมารณรงค์นะฮะสสผู้หญิงที่ของพรรคก้าวไกลอ่ะเพราะเรื่องคุกคามทางเพศเนี่ย แม่งเยอะจริงๆอันนี้พูดตรงๆนะ ควรจะออกมาแสดงทัศนคติหน่อยหรือออกมาปราม กันบ้างหรือออกมาพูดหน่อยไม่ใช่เงียบ อมอะไรกันอยู่ อมกันอยู่อะ เหรอ ปะโทไม่อยากจะพูด อ้าว ก็ถึงบอก ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่มีความโปร่งใสไม่มีความชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟัง ไม่ออกมาแถลงไม่ออกมาแก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่มีการเยียวยาไม่มีคำขอโทษแล้วก็จบครับพรรคก้าวไกล